สวัสดีครับผมฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมมาทำงานร้านโจ๊กสยามครับ รับโจ๊กห้าสาขาไปส่งครัวกลางครับ หนึ่งสาขาพุทธบูชา สอง สาขาบ้านแขก สาม สาขาถนนจันทร์ สี่ สาขานนทรีย์แล้วก็ห้าสาขาห้วยขวางครับ ไปส่งอยู่ครัวกลางโจ๊กสยามประชาสงเคราะห์ ยี่สิบแปดครับแถวแถวโชคชัย โชคชัยสี่ครับ ไปดูกันครับ สาขาแรกครับ พุทธบูชา สาขาที่หนึ่ง ไปกันต่อ สาขา แยกบ้านแขก สาขาถนนจันทร์ สาขาช่องนนทรีย์ และนี่ก็เป็นสาขาสุดท้ายครับสาขาห้วยขวาง พระกุเต๋ เอาไปส่งที่ครัวกลางครับ ไป ก็สำหรับงานวันนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รับบักกุเตมาทั้งหมด ห้า สาขาครับ ไปส่งครัวกลาง ที่ประชาสงเคราะห์ ยี่สิบแปด ครับ ปิดจ็อบวันนี้ งานเสริมของ ฟอร์ด แหกกฎ